ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเอากับบ่าวเกาหลีพี่น้องผมหน้าตาสดใสนะครับ
ครับสวัสดีครับมาอีกแล้วครับมื้อนี้โอ้มื้อนี้มายามอ่าไทบ้านต่างๆเฮาครับมาเล่นน้ำยายจักหน่อยมาพ้อกับ
มาแล้ว พยายามเทบันสันสร้างมาจากอุดร
บ่าวมีครับช่องอีสานบ้านข่อยเองครับมื้อนี้โอ้มื้อนี้
อ่า
มาแต่อุดรมื้อนี้ได้แนวมาฝากครับพี่น้องบ้านเฮามีบ่แนวนี่ถามหน่อยเถอะ
ได้หยังมาเนี่ยได้หยังมาฝากเนี่ยเอา โอ้โห
ไปเก็บมากับมือครับเก็บแล้วก็มาอยู่นี่
เดใส่กับนาเจ้าของเนี่ยมันมันทอนาเจ้าคุณเนี่ยนะ
เอาสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
อืม
พุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
โอ
บ่าวเกาหลี้มาพร้อมเห็ดละโงกไงหันทางดอกบานมันมาเออทางไอ้นี่
ยตะวันซ่อนไหม พุ่นน่ะโอ้ยพี่นะครับคืออย่างนี้พี่นะครับเต็ม
ปาดพี่น้องดอกเดียวแจงอิ่ม
ถุงเต็มไทยอยู่ <laughs> พี่นะครับเบิ้งดีๆครับ
อืม
ซ้ำหน้าบ้าวเกาหลีเลยเบิ่งนะ
ดอกเดียวแจงอิ่มพี่น้อง
โอ้ยงามครับพี่แม่ม้วนตุ้มๆพี่ครับ
ครับใส่ใส่อยู่ใส่
หลาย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 
โอ้
พุ่นน่ะ
โหนี่
โอ้ยตะดอกตะหักตะหักครับ
มันบ่เบี้ยบ่เลยมันกินได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้เออเราบ่เคยกิน
โอ้ตอนนี้กำลังไทยทางอุดรกำลัง
อืม
บ่
ออกครับ
อันนี้ก็มาพี่น้อง
ต้องย้านว่าสิมียา เพราะว่าเก็บอยู่โคกล้วนๆเลยบ่ได้ไปเก็บอยู่หม้อง
อื
บ่บ่แม่นแค่สดๆเด้บ่าวมีอันนี้ลวกมาให้พร้อมนี่อันนี้ก็อันนี้ก็เฮ็ดละโงกคือกันนี่นี่
มดอกกระเจียว ดอกกระเจียว อันนี้ อันนี้ก็เห็ดละโงกแต่ว่าลวก
ครับ
อันนี้
แบบลวกมาแล้ว
ลวกมาแล้ว
อันนี้เฮ็ดปวก
อันนี้เฮ็ดปวก
ใส่เห็ดบวก
อันนี้เฮ็ดปวกครับนี่
โอ้อันนี้เป็นเห็ดปวกพี่น้อง
ครับแกงใส่ผักติ๋วเนาะคันบ้านเฮาเนาะ
คนต้มมาแล้ว นั่นแล้วครับผักติ๋วเฮา
แกงใส่ใบมงกุฎผักติ๋วก็มีแล้ว
สีอีหยัง
มามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
คุณผักติ๋ว มื้อนี้มากินข้าวนำกันครับผมมา
โอ้คักคักคัก
คันบ่าวเกาหลีมามาหากินแต่ข้าวเขาเขาว่าบ่แม่นคือเก่ามัน
พุ่นน่ะเฮ็ดละโงก
เอา
บ่าวเกาหลีว่าเข้าพรรษา
อืม
บ่าวเกาหลีตอนนี้โอ้
อ๋อ
เร็วๆเข้าพรรษา
ครับ เขาเกาหลีโอ้อันเขาอันเขาพรรษาเลยครับเขาเบิดทั้งลูกทั้งเมียกับเขาพร้อม
เข้าพรรษา อืมดีครับดี
ฮะ
อืม
โอ้ยก็อ้ยู่เรื่อยๆ
โอ อืมสะดวกงามพี่น้อง
นี่อันนี้ก็ท่านได้ออกท่านได้ออกจากตาดิบามีนี่ท่านได้ออกจากตาอยู่นี่
สะดวกงามซุ่มนี่เก็บมาแตะอุดรแตะอุดรไม่แท้ๆเลยนี่เขาก็มาฮอด
แม่นเก็บเก็บเอาแล้วก็มาเลยนี่
เออเก็บเก็บแล้วก็มาเลยเก็บแล้วก็อาบน้ำมาเลย
เขาก็มาแตะอุดรพี่น้องอืมอืมเพิ่นสิปอก
แล้วตั้งแต่พันได้ปาดฮอดตีนนึง
เอาตัดทิ้งออก
ได้ดอกกระเจียวหวานๆมาฝากกินกับป่นปูป่นกบว่าซั่นเพิ่นว่าพุ่นเนาะ
อืม อืมดอกกระเจียวพี่น้องผม
อันนี้ก็เก็บไว้อยู่สวนนี่นี่
สวยงามอันนี้นะนะ
เอออยู่สวน
อยู่หน้า
บ่ได้ปลูกบ่เย็น
เออบ่ปลูกเอาแล้วอยู่หน้า
ปลูกไปอยู่หน้า นี่กระตัวกระเจียวปลูก
เอากระเจียวปลูก
ดอกกระเจียวปลูกแต่ว่าของเจ้าของล้วนๆบ่ได้ซื้อจักบาท
แม่นแม่นบ่ได้ซื้อจักบาท
เอาอยู่เด้ออันนี้คันวางซั่น
เอาแม่เอาแม่แบ่งเอา
เอาเลยแบ่งเอาเลย
กินกับป่นกบเนาะป่นกบนิดหน่อยเนาะโอ
โอ้ โอ้ยกะตานายแล้ว
้ย ตำ
ต้มเปี้ยๆไม่ท้องยำกินกับป่นเห็ดละโงก
อ่า เออปิ้งเนาะ
ครับไปใส่อันไปใส่โกมิดไปใส่แล้วพี่น้องหาโกมิดบ่พอเย็นนี่
นอนแล้ว
นอนอยู่ใส่
จะไปนอนทาง
โคมิดหายตัวแล้วเอาบะมี่กล้วยบะมี่กล้วยก็มี
เสียแล้ว กล้วยบ่บาดนี่
กล้วยก็หลาย
นี่นี่กล้วยพี่น้องนี่นี่กล้วยพี่น้อง
ที่ทุกๆมาเลยพี่
โอ้ย
ผู้ใดสนใจมาเอาเด้อ
โอ้ย หวีเท่าไหร่เชี่ยเท่าไหร่ล่ะ
มีเท่าไหร่ล่ะครับแม่ง
หวีละร้อยเหรอ
บ่ละวีละสิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่ละ
โอ้ยกระซ้ำนี่ล่ะ
เออประมาณนี้ละผู้
ขายดี
ผู้ใดมักดิบก็ดิบ
อืม
เออเก้าบาทสิบห้าบาทก็ได้มาโลด
อืม ห้าบาทสิบบาทสามบาทนี่ละ
เออ แล้วแต่ขนาด
เดี๋ยวบ้ามีผ้าซื้อหวีละห้าบาทพี่น้องบ่ต้องห่วง
อ่า
อืม
นี่มักเขียวๆก็ได้เฮ็ดกล้วยฉาบก็ดีพี่น้อง
อืม กล้วยอ่า
โอ้กล้วยอุดรแท้นี่นี่
กล้วยเฮิมมันพอกมาตอนสดๆร้อนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเกาหลีเฮาผู้ใด
มามื้อนี้
บ่ทันหูทันเห็นบ่ทันแจ้งใจกะจังว่ากันไป
เม
อืม
นี่เมนูมามี่
ใส่เมนูสิเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้หอย
กินหอยมื้อนี้กินหอย
โอ้ เดี๋ยวมากินแรงน้ำพี่น้อง้
โอ มามาคุณน่ะ
บ่กินบ่ได้ดอกสุกไปเอ็นก็สุกแกกิน
บัก บ่เลี้ยวบ่เลี้ยวบักสามโลร้อยเนาะโอ้ยต้องหนึ่งก่อนเฮ็ดน้ำจิ้ม
เอาบ่ เฮ็ดน้ำจิ้มดีๆ
เปรี้ยวๆดีๆโอ้ย
จิ้มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดมาแล้วๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง
สิเฮ็ด ผู้ใดสิเฮ็ดไอ้พี่นางแพงบ่สิเฮ็ด
แมน
อืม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 
ขาดบ่ได้กุ๊กประจำตัว
อืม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 เอาพี่น้องผมเอาตอนรับบ้าเกาหลีซ้ำนี่แหละครับเฮาก็มาเต้าอุดรใหม่ๆสดๆร้อนๆเห็ดอ่าละโงกขาวดอกบักเอฟโอ้ยเอาคือหักเออสร้างหัวมัน
ยามันถอดมันสีแกงอยู่หรอก
เออสิจังไดก็ต้องแกงคันแต่ว่าคันเจ้าจ้องไว้มื้ออื่นบ่แซ่บดินี่นะ
เอาจับแตะหัวมันเด้ เอา ยุ้มยุ้มยุ้ม เอายุ้มยุ้มยุ้มขึ้นได้เด้อเอา
แกงมาแรงอ่ะล่ะ
เออแกงกินมื้อแลง
เอานิ้วนิ้วยุ้มยุ้มขึ้นนะดีเด้ขามันนี่ดีเด้นี่อืม
บ่ อืมอ่ะอ่ะโอเคขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามพี่น้องผมเดี๋ยวมาอยากมากินให้เพิ่นแกงอ่าเฮ็ดละโงกสู้กินแซ่บๆ
เรื่อง
มื้อแรง
เฮาจังว่ากัน
มื้อแรงเมนูครับ
เห็ดปวกเด้อ
อืม
ที่หนึ่งหอย
ขาเห็ดปวกยาวครับวก
อืม
ผมชี้เราไปนี่
อื
มื้อแรงเมนูมีหนึ่งหอยนางรมจิ้มแก้วแซ่บๆแล้วก็แกงเห็ดละโงก
ม หนึ่งหอย แกงแกงเห็ดละโงก
แซ่บๆมื้อแรง
อ่าเอามาตะอุดรสดๆใหม่ๆเลย Made in อุดรขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกินแรงกันเด้อ
ครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหาบ่าวเกาหลีนะครับมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะน้อยเปิดเปิดซิงเพิ่งจะน้อย
ครับผมได้การ